Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
เรามาดูเรื่อง Total Supply กันสักนิดหนึ่งนะครับของ LUNC เมื่อวานนะครับสรุปยอดแล้วมีการ burn ไปมากถึง 36 ล้าน LUNC กันเลยทีเดียว ส่วนวันนี้ burn ไปแล้ว 25 ล้านนะครับ ผมว่าน่าจะเกิน 35 ไปเยอะพอสมควรหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้มันก็ burn ไป 25 แล้วนะครับ ก็น่าจะมากขึ้นกว่าเดิมทุกวันเนาะ ก็ภาวนาให้มัน burn หลัก พันล้าน สักทีนะครับ หลักร้อยนี่ก็น่าจะชินละ อยากให้มันเป็นหลักพันล้านขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับเรามาดู USDC กันบ้าง USDC นี่มีการ burn ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ เมื่อวานก็ burn ไป 70,000 นะครับ วันนี้ก็ burn ไปแล้ว 36,000 นะ ไม่แน่ใจว่าเกิด การ burn ค่อนข้างเยอะมากๆนะ ผมมีความรู้สึกว่าหลังจากมีการอัปเดตของ Tax to Gas ของทางด้าน GNet Lab ไปเนี่ย เปอร์เซ็นต์การ burn เริ่มสูงขึ้นครับ จากก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าถ้าเราเพิ่มค่า tax เพิ่มค่าอะไรพวกนี้เข้าไปอ่ะ มันจะทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาใช้งานเหรียญเนี่ยน้อยลง แต่ที่ไหนได้ครับ ตอนนี้ราคากลับพุ่งขึ้น แล้วก็ยอด burn อ่ะกลับ สูงขึ้นอีกนะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับกลับสูงขึ้นอีกนะ จากสังเกตดูก่อนหน้านี้หลักพันหมื่นนิดๆนะครับ เล็กๆน้อยๆตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นมาแล้ว เริ่มใกล้แตะหลักแสนขึ้นทุกวันแล้วเนาะ ถ้าเริ่มแสนเริ่มล้านเนี่ยกำลังแจ่มเลยนะครับ โดยวันนี้นะครับมียอด staking ก็ ถามว่าเพิ่มขึ้นมาไหมก็น่าจะนิ่งๆอยู่เนาะ แต่ก็มีการเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับ เลยทำให้ ratio อยู่ที่ 15.37% ก็ถือว่าดูดี โดยที่ไม่มีการถอนออกนั่นเองนะครับ เรามาดูช่วง 24 ชั่วโมงกันสักหน่อยว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ โดย 24 ชั่วโมงนะครับที่ผ่านมานะมียอด staking มากถึง 387 ล้าน LUNC นะครับ ก็มีการเข้ามาฝากกันพอสมควรนะ บางทีก็มีการยกย้ายกันบ้างนะ redelegate กันบ้างนะครับ ก็สังเกตดูว่า ทำไมมันน้อยนะ มันน่าจะมีการยกย้ายกันพอสมควร แต่อันนี้ก็คือล่าสุดนะครับ Validator นะ มีการเข้ามา staking เยอะที่สุดนะครับ โดยทางด้าน Burrito นะครับ node นะ บวกมาถึง 20,000 ล้าน LUNC โอ้ เยอะ เยอะพอสมควรนะ ไม่รู้ว่าแกมี power vote เยอะขนาดไหนแล้วตอนนี้นะครับ โดย power vote แกอยู่ที่ 1.9 นะครับ เยอะอยู่พอสมควรนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แต่ละเจ้าเริ่มมากันละเรื่อง Validator นะครับ เพราะว่าอะไร หลังจากนี้พอหลุดไปอิสระเป็นของตัวเองแล้วคราวนี้ก็ Validator เนาะเป็นตัวกำหนดเรื่องการพัฒนาอะไรต่างๆ ตรงนี้อะไรนะครับ เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะว่า total tax to gas หรือเปล่า TX เนี่ย tax fee เนี่ยมันเพิ่มตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้ผมไม่เห็นตรงนี้เนาะว่ามันมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ โดย LUNC เนี่ย67,000เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ total tax fee นะ มันมีอะไรโชว์ขึ้นมาไหมUSDC นี่ total tax fee นะครับ ไอตัว include นะ burn tax นะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดการ burn มากขึ้นนะ สีฟ้านี่จะเป็นของ USDC เนาะมันนิดเดียวมันมองไม่เห็น นิดเดียวนะ มันเริ่มมีการตีคู่กันขึ้นมาแล้วครับ เออ หรือว่ามันมีมานานแล้ววะ แล้วผมไม่ได้สังเกตนะครับ เพิ่งมองเห็นนะ เออ เนี่ยเรื่อง tax burn นะครับ Include เนี่ย burn tax นะ ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ลองมองเป็นระดับ week ดู ใน week นะ เออ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วเนาะ สิ่งที่นี่คือเป็นการบ่งบอกว่า chain มันเริ่มกลับมาพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องรอดูว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะณตอนนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับ โดยทางด้าน Crypto News Portal นะ เขาได้ออกมาพูดถึงว่า LUNC เต็มตัวเพิ่มขึ้นอีก 67%จากไม่ใช่เต็มตัวเพิ่ม มันเพิ่มขึ้นจากจุดต่ำสุดนะครับ ที่ย่อลงไปนะครับ มากถึง 67%นะ จากสถานการณ์เดียวกันนะทำให้เกิด USDC ด้วยนะ เกิดขึ้นด้วยนะ เป็นไปด้วย เป็นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ ซึ่งตอนแรกนะครับLUNC เนี่ย ย่อไปถึงจุดล่างสุดนี้เพื่อนๆจำได้ไหมที่ว่าไปแตะประมาณสัก 21 บาทนะครับ 0.0021 เนี่ย ตอนนี้นะครับพุ่งทะยานดีดขึ้นมาภายในเพียงแค่ 11 วันนะ บวกมาถึง 67.5%ถามว่าถ้ามัน bull run จริง ๆ มันจะทะยานขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์จะขึ้นไปกี่เท่านะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ อันนี้ทั้งที่ TFL ยังไม่เคลียร์นะครับ <laughs> ยังไม่มีการ burn นะ เออถ้า TFL เคลียร์อีก burn อีกนะมันจะไปขนาดไหนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่กล้ากล่าวนะว่ามันจะราคาจะไปถึงไหนนะครับ อันนี้พูดในเชิงข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะครับ แล้วก็คุณดีเลกนะ ก็ได้ออกมาโพสต์นะบอกว่า อารมณ์เหมือนหมั่นไส้คน long นะ <laughs> เหมือนคนหมั่นไส้คน short นะ ก็บอกว่าไปแล้วนะครับ LUNC to the moon นะครับ ก็ปริมาณการซื้อขายสัญญาซื้อขายนะล่วงหน้าหรือว่า future เนี่ย ก็ได้ทำการ ชำระบัญชีหรือว่าโดน stop loss ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ผมเคยพูดว่าเฮ้ยมันมีคน แทงสวนแทงสวนนะที่บอกว่ามันจะร่วงลงไปยับยับนะครับ ก็สรุปแล้วโดน stop loss ไปก็คือ เสียเงินไปมูลค่าค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับ LUNC นะฮะอันนี้ใน Binance นะครับ LUNC ซึ่ง จุดนี้อาจจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไร ค่า tax ในการ burn เนี่ย tax burn ในการใช้งานเนี่ยน่าจะเพิ่มสูงขึ้นพอสมควรนะ โดยปริมาณนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าเยอะขนาดไหนนะ ก็เตรียมตัวนะครับ to the moon นะครับ ออกแนวมาตอกย้ำนะ เออเนี่ยใครใส่ short นะ ก็เตรียมตัวโดนนะครับ ก็ต่อมานะครับทางด้าน Luna C New นะก็ได้ออกมาโพสต์ว่าในเดือนสิงหานี้นะครับจะเป็นเดือนที่ตลาดกระทิงสำหรับ LUNC นะครับถึงเวลาเผากระเป๋าสตางค์ของ TFL สักทีนะครับ ก็มีแต่คน predict ว่าเฮ้ย เดือนสิงหาเนี่ยแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบไปนะครับ ก็ รอดูกันอีกทีว่ามันเกิด confirm อย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ก็แน่นอนครับ ศาลสั่งให้มาเคลียร์ให้จบภายในวันที่ 31 สิงหาเนาะมันก็ต้องเคลียร์ให้จบเนี่ยภายใน 31 สิงหานะครับ ต่อมาคุณไดมอนด์แฮนก็ออกมาย้ำอีกทีนะครับ ว่าสิงหานี้นะครับจะเป็นเดือนสำหรับ LUNC นะ รีบรัดเข็มขัดนะครับ เตรียมตัวขึ้นยานได้นะ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนอย่างที่เพื่อนๆได้ คาดการณ์หรือว่าเดาไว้ในช่วงต้นไลฟ์นะว่าจะไปถึง กี่บาทกันบ้างเนี่ย <laughs> ขอย้อนกลับไปดูนิดนึงนะ ก็ถึง 15 บาทบ้าง 16 บาทบ้าง 25 ตังค์บ้างก็มีนะครับ 10 สตางค์บ้างก็ดีนะ บางคนบอกว่าถ้าขึ้นไป 10 สตางค์เนี่ยก็ หายาดมยาลมยาหม่องกันแล้วนะ ก็ <laughs> นี่แหละ ก็เงินล้านจะเข้ากระเป๋าไม่รู้ตัวนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ ว่าจะเข้ากระเป๋าจริงหรือเปล่านะ ผมก็ภาวนาเหมือนกันนะครับ เพื่อจะได้ชิวๆกันต่อนะครับ ถ้ามันถึง 1 บาทหรือว่า 1 ดอลลาร์จริงๆเนี่ยไปแตะสัก5 เซนเนี่ย ผมก็happy แล้วนะ เราจะมาไลฟ์คุยกันแบบ บรรยากาศก็น่าจะเปลี่ยนไป <laughs> บรรยากาศไลฟ์ก็น่าจะเปลี่ยนไปนะ เรามาซูดกาวกันไปด้วยกันนะเออนี่แหละ ขอให้มันเป็นจริงนะครับนะลุ้นหวยมาทั้งไม่รู้จะกี่สิบปีแล้วไม่ถูกรางวัลที่ 1 สักทีนะ ก็มาลุ้น Luna Classic กันดีกว่าว่ามันจะไปถึง 1 บาทหรือเปล่านะครับ ก็ตามนั้นนะฮะต่อมานะครับเอกสารที่ผมค้างเพื่อนๆไว้นะครับ สรุปคือเป็นการเคลียร์ของศาลนะครับ ให้เคลียร์เรื่อง บริษัทของตัวเองนะครับ ให้ยุตินะครับ เรื่องเอกสารเอ่ยหนี้สินเอ่ยการเขาเรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะมาเรียกร้องหา เรื่อง อะไรนะ เหมือน ผู้เสียหายอะครับมาเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ยว่าจะให้ตอบแทนเนี่ยก็มาดูนะครับว่าจะขนาดไหนนะก็เคลียร์ให้จบนะครับ สรุปแล้วก็คือ เป็นการ ตามนั่นเอง เป็นการตามว่าเฮ้ยคุณมาจี้อ่ะมาจี้ให้คุณเคลียร์ ให้จบเร็วๆนี้นะครับ เริ่มต้นนะวันที่ 9 August นะครับ ก็ให้เตรียมตัวจบได้แล้วนะ เนี่ย deadline นะครับเนี่ย 9 August ตี 5ตี 5หรือ5โมงเย็นนะ5โมงเย็นของบ้านเขานะครับAdd deadline to government นะครับunit profile pool นะครับ full claim นะต่างๆนะครับของ TFL นะเนี่ยในส่วนเนี้ย ก็เตรียมตัวครับวันที่ 9 นะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงชัดเจนหรือเปล่านะครับ รอลุ้นนะครับ 9 นี้นะครับ แล้วก็ในช่วงของDecember หรือว่าเดือนธันวาเนี่ย น่าจะเดือนธันวาเนาะก็deadline เรื่องเคลียร์ทุกอย่างของ TLL นะครับTLL Government Bades ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับให้จบนะครับ ก็คือเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ การทำงาน หรือว่าบริษัทหรือว่าการไปปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันและกันว่า วันที่ 9 เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆทุกคนต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น การเผากระเป๋าของ TFL นะครับจะเกิดขึ้นก่อนวันที่ 9 หรือเปล่า หรือว่าจะหลังวันที่ 9 นะครับ อันนี้ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ อันนี้ผมไม่กล้า confirm เนาะว่าเขาจะ burn วันไหน เผาวันไหนกันแน่นะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ระบุเลย เขาไม่ได้พูดถึงเรื่อง LUNC เลยหรือว่า USDC เลยว่าเขาจะเผาวันไหนกันแน่นะครับ อันนี้รอดูกันนะครับ ต่อมานะครับทางด้าน Terra Classic นะครับ Billionaire นะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่า อ่ะถึงเวลาของ Coinbase ละ <laughs> Coinbase นะ ถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะต้องนำ LUNC เนี่ยกลับมาลุยในกระเป๋าในกระดานเทรดคุณได้แล้วนะ กลับมาสนับสนุนชุมชนเราได้สักทีนะ เพราะว่า LUNC ตอนนี้คือเป็นนี่นะบิดาแห่งการ <laughs> วิ่งกระทิงนะ บิดาแห่ง bull run เนี่ยจริงๆอันนี้ ผมดูแล้วเฮ้ย เขาอันนี้เหรอมันคือพ่อ ของตลาดกระทิงเหรอ เออเนี่ยเฮ้ยคุณก็ชัดเจนเกินนะ ก็เตรียมตัวนะครับ ไม่แน่นะครับ LUNC อาจจะพลิกชีวิตนักลงทุนคริปโตเคอเรนซีทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะ ไปหลายๆคนเลยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้กาวนะ อันนี้มาเติมให้เพื่อนๆเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับ ทางด้าน Luna Classic Lab ได้ออกมาพูดถึงนะครับ ว่าแนวโน้มตอนนี้ LUNC มีการเปลี่ยนไปนะ ว่า มันเป็นการจุด สำคัญพอได้นะครับ จุดสำคัญมากๆเกี่ยวกับ LUNC ที่ว่า ทำไมมันถึง บางสิ่งบางอย่าง สัญญาณบางอย่างทางด้าน RSI เองนะครับ ระบุว่ามันกำลังจะขึ้น หรือว่ามันกำลังย่อ แต่ราคามันไม่ย่อตามนะ โดยสิ่งที่น่าสังเกตและอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจได้ง่ายๆ ก็คือใน Time Frame Week นะครับ มีการยกตัวของ RSI ขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งมองดูในช่วงโซนนี้นะครับ RSI ในช่วงแรกณตอนนี้นะครับ มีการยกตัวขึ้นไปเกิดอะไรขึ้นครับ LUNC ดีดไปที่ 0.03 ตัว 28 นะ อันนี้คือฐานต่ำสุดคืออยู่ด้านล่างนะครับ แต่รอบนี้นะครับ ฐานยกเหนือขึ้นมานิดหนึ่งนะ แล้วเตรียมตัวฉีกขึ้นไป RSI ทำตัวฉีกขึ้นไป คิดดูว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ อันนี้คือเขามาเติมกาวนะครับ ผมอ่านตามเขานะ ผมเอากาวมาเติมให้นะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่า แล้วมองดูใน time frame 4 ชั่วโมงแล้วเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่แตกต่างคือ เนี่ยนะครับ RSI กลับตัวลงมาแต่ราคาไม่ลงตามนะครับ ถึงลงมาก็ลงนิดเดียวนะ ต่อให้แท่งเขียวขึ้นไป RSI ลงมาก็ลงนิดเดียว แสดงว่าอะไร นี่คือแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 9,138 เนาะ ก็คาดว่าจะไม่ย่อลงมาต่ำกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราดูในราคากันอีกทีนะ อันนี้ก็คือเป็นตัวบ่งชี้ใน time frame ย่อยๆว่าเฮ้ย แนวรับสำคัญพอใช้ได้เลยนะ หลังจากที่เขาดีดตัวขึ้นไปจาก 7,000 เนาะ ดีดตัวขึ้นไปเนี่ย ไปแตะ 9,000 เนี่ย เตรียมตัวที่จะตัดศูนย์ไป 1 ตัว ก็รอดูนะครับว่ามันจะ moon เมื่อไหร่ แล้วมันจะ moon เท่าไหร่ แล้วมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะ อันนี้วันนี้อารมณ์เหมือนมาเติมกาวเพื่อนๆล้วนๆเลยนะครับ <laughs> ตอนแรกก็ไม่มีข่าวอะไรเกี่ยวกับการพัฒนาเลยนะ การอัปเดตอะไรแทบไม่มีนะครับ มาเติมกาวให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ต่อมาเรามาติดตามเรื่อง proposal การเขียนเว็บกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เตรียมตัวครับโดน reject แน่นอนก็คือไม่ผ่านแน่ๆนะครับ เพราะว่าทั้ง Delegator นะครับ ก็โหวต no with veto ไปตั้ง 92% ละ แล้วก็ Validator นะครับ ทั้งหลายทั้งพวงนะ ก็ no แล้วก็ with veto รวมกันแล้วเกิน 80 แล้ว อันนี้ก็ 70 80 แล้วเนาะ 80% อ่ะ เกินไปแล้วนะครับ ก็น่าจะไม่ผ่านนะ ส่วนใหญ่มาบ่นกันเรื่อง ราคานะครับ ราคาในการทำเว็บเนี่ยมันแพงไปนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คุณก็ไปปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ไปเปิดโหวตใหม่ แล้วก็ลดราคาลงมานะ มันจะได้เคลียร์ หรือว่าเขาจะรอให้ทุกอย่างมันจบสิ้น แล้วก็รีเมค revolution ใหม่ รีเมคใหม่นะครับ ได้แหละครับ ต้องรอดูนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ นี่แหละ หลังจากนี้นะครับ ว่ามันจะ ไปได้ไกลขนาดไหน โอเค ต่อมาสิ่งที่น่าตกใจพอสมควรนะครับในวันนี้คือผม นานๆทีเข้ามาดูใน Coin Market Cap นะ เพราะว่า สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือตรงนี้ครับ ปริมาณการซื้อขาย 24 ชั่วโมงพุ่งทะลุสูงไปถึง 202% นะครับ และราคาดีดเพิ่มขึ้นนะ อันนี้คือ มูลค่าตามการตลาดนะฮะ ตามราคาตลาดนะครับ ไม่ใช่ราคาเหรียญนะ พุ่งไปถึง 13.68% ซึ่ง เยอะมากๆนะ เยอะกว่าครั้งก่อนนะครับ เนี่ยแหละ Coin Market Cap นะครับ อันนี้ก็คือราคาเป็นบาทนะครับ ตรงเนี้ยราคาสวิงอยู่แถวเนี้ย 33 34 แล้วก็วันนี้ทำทรงดีดขึ้นมาสวยมากๆนะ แตะ 34 พยายามเหนือ 35 แบบเหมือนอารมณ์เหมือนจะไปเฉียดเฉียด 35 สักนิดหนึ่งนะ ก็นะครับ พยายามดีดตัวไป พยายามปรับราคาขึ้นไปนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ คนซื้อมีคนขายก็ต้องมีนะ คนซื้อมีคนขายก็ต้องมีนะครับ คนขายถ้าขายเยอะกว่าซื้อเนี่ยราคามันก็ย่อนะครับ ถ้ามีคนขายเยอะกว่าคนซื้อก็ร่วงนะครับ